Octopus and Mermaid
ก่อนที่คุณจะจรดปากกาเซ็นอะไรลงไปหรือว่าก่อนที่คุณจะ
Octopus and Mermaid กำลังเดินเล่นอยู่
ทำนั่นทำโน่นทำนี่ต้องปรึกษา ไม่เช่นนั้นแล้วมันอาจจะมีคนร้องได้ขัดกันแห่งผลประโยชน์นั่นคือ
Octopus จับมือนางเงือก
ท่านนายกรัฐมนตรี
กับพ่อ octopus กับแม่
เป็นนายกรัฐมนตรี
octopus
แต่ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นพักอาศัยอยู่ในบ้านพักในค่ายทหาร ตรงทางลงทางด่วนดินแดงคุณแล้วซ้ายมือค่ายทหารใหญ่ๆนั่นแหละ
Octopus กำลังหัวเราะคุกซน Octopus ก็ไปขับเฮลิคอปเตอร์นางเงือกไม่เห็น
ในนั้นคือบ้านพัก นายกรัฐมนตรีอยู่ที่บ้านพักนี้มาตั้งแต่ท่านเป็น
Octopus ก็เห็นทรายว่ามันมีเจ้าของอยู่
57ก็อยู่มาประมาณ6 ปีเกินแล้ว
Octopus ก็ แล้วก็ นางเงือกก็ทำหน้าเย่ๆแล้วก็ Octopus ก็จับอันนี้
การร้องกันว่าอ้าว บ้านนั้น บ้านพัก
ไม่อยากไป หามนางเงือกเห็นแล้วก็นางเงือกก็บอกว่า
ในราชการแล้ว
Octopus อย่าไปนะ
ขึ้นมาเป็นหัวหน้าคสช.แล้วต่อจากนั้นท่านก็ขึ้นมาเป็นนายก
เวลานางเงือกเห็นนาง octopus สองคน
แล้วทำไมท่านยังอยู่ที่บ้าน
ก็ ดีใจมาก
ไม่จ่ายค่าเช่าเนี่ยขัดกัน
แล้วก็ไปขับเฮลิคอปเตอร์
ตำแหน่งทางการเมืองคนที่อยากจะเป็นหน้าที่ผู้แสดง
จากนั้น octopus
แต่ดันไปอยู่บ้าน
ก็เดินจากไปเฉยๆ octopus ก็ขวางซ้ายไม่เห็นเจ้าของอยู่
ศาลรัฐธรรมนูญเลยนัดตีความ
Octopus ก็มองไม่เห็นนางเงือก
และเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตีความออกมาว่าท่านนายกนั้น
Octopus
กระทำการขัดกัน
นางเงือกมองไม่เห็น octopus
ท่านนายกก็อาจจะต้องพ้นจาก
นางเงือกก็ไปหาอีกต่อ
คราวนี้
แล้วก็นางเงือกก็ดีใจมากที่เห็น octopus
ก่อนที่ศาลจะวินิจฉัย
นางเงือกเห็น octopus สองคนก็ดีใจ
เราก็ต้องบอก
เรื่องนี้ให้สอนหนูว่าคนตาบอดอย่าทำบิดไปทั่ว พ่อขาเดิน